ทักษิณไม่สบายหรือเปล่า บางคนถามบอกว่าป่วยจริงหรือเปล่า
อืมครับ
หรือว่าป่วยการเมืองค่ะ
เออ ครับ
ต้องไปถามคุณอุ๊งอิ๊งนะคะ คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าพ่อป่วยจริง
เออ เอาอย่างนี้ต้องคุณอุ๊งอิ๊งบอกไปเยี่ยมวันที่สองนะครับคุณราชานะครับต้องต้องไว้นี่กันก่อนนะครับอืม
ใช่ เออก็ไปเยี่ยมแล้วค่ะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้มีอาการอ่อนเพลียไม่สดชื่น และยังไม่ได้ย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะ
ครับ
และแอร์ที่บ่นว่าไม่ค่อยเย็นก็ซ่อมแล้ว
อ่าอ่า
ส่วนเรื่องที่ขออภัยโทษ คุณอุ๊งอิ๊งไม่รู้รายละเอียดค่ะ บอกว่าคุณพ่อทำอยู่คนเดียวค่ะ
อืมครับ
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย คุณอุ๊งอิ๊งก็เปิดเผยภาพตัวเองที่เข้าไปเยี่ยมกับคณะนะคะบอกว่าตอนนี้พ่อก็มีอาการเครียดเครียดนิดนึง
เออครับ
เพราะว่าตอนอยู่ต่างประเทศก็เครียดแหละ
เออ
กลับมาก็ยังเครียดเหมือนเดิมนะคะ แต่ย้อนกลับไปในคุณทักษิณเป็นโควิดหนักนะ เพราะฉะนั้นร่างกายก็อาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมค่ะ
อื มครับ
ตอนเป็นโควิดนั้นรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนเต็มๆ
เออ
และปอดเนี่ยเป็นแผลเยอะมีการอักเสบเยอะตอนนี้ก็มีพังผืดอยู่ในปอดค่ะทำให้มีอาการเหนื่อยง่าย
อื มครับ
ส่วนกำลังใจนั้นเต็มที่ค่ะ ก็จะสู้ต่อไปนะคะถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่ค่อยพร้อมค่ะ
เออ
แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เป็นห่วงอาการคุณทักืษิณนะคะเบื้องต้นก็พยายามที่จะรักษาตัวให้ดีที่สุดแล้วค่ะ
อ มครับ
เพราะว่า
เออ
หากเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมาก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นอยู่โรงพยาบาลไว้ดีที่สุดนะคะนี่คุณอุ๊งอิ๊งบอกมาค่ะ
อื มครับ เออ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย 3 โมง